สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับ Vapor Thai วันนี้เราก็จะมารีวิวหัว pod Closed System จาก Dissolve ค่ายดังมาเลเซีย เจ้าเก่าเจ้าเดิม อีกแล้วครับผมต่อมากลิ่นที่เราได้มาคือ yogurt drink นะครับผมเป็นกลิ่นยาคูครับผมไอตัวปริมาณที่บรรจุมาครับผมอยู่ที่ 2 ml ปริมาณนิโคติน 3% นะครับผมหรือนิก 30 เรามา unpacking กันเลย โอ้โห ยังครับแกะซีล นี่ครับผม เหมือนเดิมครับ เป็นไงครับทบทวนกันหรือเปล่าครับบทเรียนนี่ครับ รุ่นกลิ่น แล้วก็แบรนด์เขาแล้วครับผม <laughs> แกะสูบครับผม เฮ้ยโอ้โห กลิ่นบางบางมากๆกลิ่นไม่พุ่งเลย คือเทียบกับตัวก่อนนี่คือตัวนี้คือ กลิ่นค่อนข้าง ออกมาไม่ชัดเลยนะครับ หลังจากแกะมา กลิ่น โอ้โหอ่ะเรามาลองสูบดีกว่า มาวัดกันตอนสูบดีกว่า คือดมอย่างนี้เพื่ออะไรไม่เกี่ยว มันอยู่ที่ตอนสูบ สูบเท่านั้นจะรู้ ไป เฮ้ย ดี เฮ้ย เฮ้ย ดี อันนี้ดี อ่ะ รีวิวเลย ดีที่สุดอะที่ผมลองมานะ อีก 3-4 หัวที่แล้วอะแม่ง ถือว่าตัวนี้คือเป็นการดึงกลิ่นที่ชัดเจนที่สุด กลิ่นของยาคูโยเกิร์ตนี่คือแบบมันไม่ใช่ยาคูโยเกิร์ต มันคือ yogurt drink yogurt drink นี่คือแบบกลิ่นออกมาชัดเจนมากนะครับผมให้กลิ่นความชัดนี่คือไปที่5ไปเลย เอา 5 เต็มไปเลย ความหวานอันนี้เซอร์ไพรส์มากๆ คือแม่งมีหวานมาด้วย หวานติดปลายนะเว้ย แต่มันไม่ได้หวานมากขนาดนะครับผม เพราะว่าไอตัวนี้ก็เทียบกันแล้วมึงได้หวานแถมมานี่คือมึงคุ้มแล้วนะ คุ้มแล้วหวานนี้ผมให้ไปที่ 2 เต็ม 5 คะแนน ส่วนสุดท้ายก็คือผมให้คะแนนความเย็นที่ให้ที่ 3.5 นะ ความเย็นมันสำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวของไอตัว yogurt drink เพียงแค่นี้ครับผม เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับไอตัวนี้ คอมเมนต์กันได้ คุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ